หาอาหารเหนือทานมาถึงแล้วเฮือนไม้เมือง ป้าย โอ้ยที่นั่งกว้างดีนี่ที่นั่งเอาจอดูสิ
เอาไว้ ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ
นี่อันนี้ทานไปห้องน้ำ ไป ที่นั่งนี้เหมาะกับตอนเย็น มุมถ่ายรูปสวยมากเลย เรือนไม้เมือง จะไลฟ์
บรรยากาศภายในร้านก็แต่งเป็นไม้ทั้งนั้นเลยนะคะแต่ก็ผสมผสานกับกระจก
ฉันมาถึงนี่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะ นั่งไหน
แล้วก็สีเขียวของใบไม้นะคะ อารมณ์ก็เหมือนกับว่าทางเหนือแบบโมเดิร์นหน่อยนะคะ ทันสมัยนิดนึง
โปรโมชั่นวันแม่
ไม่ได้เหนือมาก มีโปรพิเศษวันแม่นะคะ เมนูอาหารหลากหลายฮอตฮิตเลยนะคะ แล้วก็ เฮือนไม้เมืองเนี่ย
มันนี่ร้านเมืองแพร่เหรอ
เป็นอาหารทางเหนือของจังหวัดแพร่ด้วยนะคะ มาเปิดถึงจังหวัดปทุมเลยค่ะ หาทานได้ คราวนี้เรามาสั่งออเดอร์กันเลยนะคะ สั่งเลยค่ะ ไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่ม
อัดอย่างนี้เดี๋ยวก่อน
ขนมจีนน้ำย้อย ยำมะเขือยาว วันนี้พาทุกคนมาทานอาหารเหนือ เฮือนแอดเฮือนไม้เมือง อยู่แถว ปทุมธานี ร้านเขาก็ น่านั่ง จัดงานเลี้ยงได้ ตอนเย็นน่าจะมี น่านั่งมากกว่าที่เปิดเพลงฟังเบาๆ จีนน้ำย้อย เขาก็จะมีเส้นสีขาวมีโรยกระเทียม แล้วก็อันนี้เป็นน้ำพริกน้ำย้อย แล้วก็มีน้ำเงี้ยว น้ำแดงๆ แล้วก็มีผักลวก นี่ น่าทานไหม บรรยากาศร้าน ดูกว้างขวาง มาทานน้ำ อาหารเหนือ โอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้วเดี๋ยวก่อน มาอีกหนึ่งเมนูแล้ว อะไรเอ่ย อันนี้ น่าทานมากเลย มีแคบหมู
นี่เป็นไส้อั่วนะคะ
ไส้อั่ว นี่ เขาจัดจานมาแบบน่าทานมากเลยอ่ะอยู่ในชามเหมือนชามเบญจรงค์ สะอาด น่าทาน ชามเขาก็นี่ จัดจานละ ตูนขายที่ขาย ขอทานก่อนนี่อย่าเพิ่งคุย นี่ชามเขาก็อุ้ย เขาแรปพลาสติกมาให้เรียบร้อยแล้วแรปออกมา แกะมาให้ก็จะมี ช้อน ก็ห่อพลาสติก ในยุคโควิด เดี๋ยวลองชิมนี่สิ วิธีกินน้ำย้อยของเรานะ ก็คือ เส้น นี่นะเอาเส้นมาก่อน เส้นเสร็จแล้วก็ ตักน้ำย้อย ตักน้ำย้อยขึ้นมา น้ำพริกน้ำย้อย แล้วก็มีน้ำเงี้ยวน้ำแดงๆเนี่ย ราดทับลงไป ชิมดูนะ ไม่เผ็ด มีกรอบๆของน้ำพริกผสมเข้าไปด้วย ดูไส้อั่วเขาดิ ไส้อั่วก็เป็นหมูเยอะ เครื่องเทศ พอ ให้ทำให้รู้สึกว่ามีเครื่องเทศได้บ้าง แต่ไม่ได้เน้นเครื่องเทศเยอะ ถือว่า อร่อย
อิ่มแล้วพาทุกคนดูบรรยากาศภายในร้านกันดีกว่า ดูนะคะ เนี่ยตรงมุมมีมุมกาแฟ แล้วก็ มีโต๊ะยาวเนี่ยสำหรับ คนที่มาจัดมีตติ้งจัดประชุมอะไรงานเลี้ยงเล็กๆนะคะ ภายในร้านรองรับได้ค่ะ ประมาณ 20 คนสำหรับโต๊ะยาว คราวนี้เราไปดูข้างนอกกันดีกว่า เปิดประตูมาแล้วดู ภาย outdoor เหมาะกับบรรยากาศตอนเย็นนะคะ มีเปิดเพลงอยู่ตลอดเวลา บรรยากาศน่านั่งมากเลย ร่มรื่น อยู่ในสวน เหมาะกับตอนเย็นนะคะ มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะ
เห็นไหม
สำหรับร้านเฮือนไม้เมือง เป็นร้านอาหารเหนือของจังหวัดแพร่ที่มาเปิดอยู่ในย่านปทุมธานีนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบอาหารเหนือ แนะนำร้านนี้เลยค่ะ เราก็เป็น คนหนึ่งที่
ด้วยแล้วราคา
ชอบทานอาหารเหนือ ไม่ต้องไปไกลเลยค่ะ
ก็กลางๆไม่เผ็ดไม่แซ่บอะไรเท่าไหร่มากคนไม่ทานเผ็ดก็ยังทานได้
ปทุมธานีใกล้ๆนี้นะคะ
บรรยากาศของร้านเนี่ยข้างในเนี่ยน่านั่งมากเลยเขาบรรยากาศคือมีเก้าอี้ไม้ เป็นแบบโต๊ะไม้ก็เหมือนรู้สึกเหมือนทางเหนือเหนือหน่อยนะคะแต่ว่าก็ร่วมสมัย เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างก็ดีไซน์แบบร่วมสมัยไม่ได้เหนือเหนือมากๆอ่ะพาเดินบรรยากาศรอบๆดูนะคะก็จะมีทั้ง เนี่ย outdoor นะเอาไว้นั่งเนี่ยตรงนี้ตอนเย็นน่าจะดีนะ เอาไว้นั่งตอนเย็นน่าจะ มีแบบทั้งมีร่มมีแต่งแบบเหนือเหนือ มีจุดถ่ายรูปเยอะเลยมีเพลงฟัง อาหารอร่อยออกไวด้วยนะคะ รสชาติกลางๆสำหรับคนไม่ทานเผ็ด แต่ก็จัดจ้านในย่านนี้นะคะ มาตามมากันนะคะ